ระวังให้ดีนะครับ ใครเคยปวดหัวเนี่ยต้องฟังคลิปนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าคุณเคยเป็นโรคอะไรบางอย่างมาก่อน เช่นเป็นไมเกรน หรือเป็นปวดหัวจากเครียดมาก่อน และครั้งนี้คุณมีอาการปวดหัวเป็นใหม่ขึ้นมา อาจจะไม่ใช่โรคเดิมก็ได้ครับ อาจจะเป็นโรคอันใหม่ก็ได้นะครับ ซึ่งมีลักษณะอาการปวดที่แตกต่างกันไปจากโรคที่คุณเคยปวดมาก่อน ซึ่งอาจจะเป็นมะเร็ง อาจจะเป็นตกเลือดในสมอง อาจจะมีเนื้องอกในสมอง หรือแม้กระทั่งติดเชื้อในเยื่อหุ้มสมองก็ได้ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าอาการปวดหัวแบบไหนที่คุณต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ ในการปวดศีรษะแบบแรกนะครับ ที่คุณควรต้องรีบพบคุณหมอคือการปวดแบบที่เป็นเยอะที่สุดในชีวิตแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า thunderclap headache ครับ thunderclap แปลว่าฟ้าผ่าครับ คุณปวดฟ้าผ่าแบบนี้ครับ ปวดดังปั้งครั้งเดียวจากศูนย์ถึงสิบเลยครับ คุณแบบไม่เคยปวดมาก่อนและเต็มคะแนนเต็มสิบเลยครับ แบบนี้สิ่งที่คุณต้องระวังนะครับว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดในสมองแตกครับ มีเส้นเลือดฝอยโป่งพองแล้วก็แตกออกครับ หรือว่ามีเลือดออกในชั้นเยื่อหุ้มสมองครับ ต่อมาครับ คุณมีอาการปวดหัวร่วมกับเคยมีประวัติเป็นโรคดังต่อไปนี้ หรือมีอาการร่วมดังต่อไปนี้นะครับ เช่น คุณเป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ครับ หรือเป็นโรคเอดส์ เป็นโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะไหนก็ตามครับ คุณมีไข้ร่วมด้วย ร่วมกับอาการปวดหัวครับ หรือคุณมีอาการชักเกร็งกระตุก คุณเป็นคนท้องและมีอาการปวดหัวด้วย หรือแม้กระทั่งคุณเนี่ยมีอาการทางระบบประสาทอื่นๆนะครับ เช่น เห็นภาพซ้อนครับ มีอาการอ่อนแรงครึ่งซีก ชาครึ่งซีก หรือเวียนศีรษะร่วมด้วยแบบนี้นะครับ คุณควรต้องรีบไปโรงพยาบาลครับ และแบบสุดท้ายครับ คุณมีอาการปวดหัวและปวดมากขึ้นเรื่อยๆ และทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยที่ระหว่างที่มีอาการปวดหัวนั้นไม่หายเป็นปกติเลย และคุณได้พยายามรักษาตัวเองมาระยะหนึ่งแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นแบบนี้นะครับ คุณต้องระวังว่าอาจจะมีเนื้องอกในสมอง หรือเป็นมะเร็งในสมองได้นะครับ อาการปวดหัวส่วนหนึ่งครับ สามารถรักษาตัวเองที่บ้านได้ครับ เช่นปวดศีรษะจากอาการนอนพักผ่อนน้อยครับ หรือว่าเครียดครับ หรือว่าเป็นไมเกรนก็ตามเนี่ย สามารถรักษาตัวเองที่บ้านได้นะครับ แต่การปวดหัวส่วนหนึ่งครับ ก็ต้องมีการพบคุณหมอ เพราะถ้าเกิดคุณมาพบคุณหมอช้าเนี่ย มีโอกาสที่จะคุณมีความพิการ แล้วก็เป็นโรคร้ายได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยเฝ้าระวังอาการปวดหัวเหมือนในคลิปที่ผมได้กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปของด็อกเตอร์ไมค์นะครับ สามารถติดตามได้ สาม ช่องทางนะครับ คือ TikTok Facebook นะครับ และ YouTube นะครับ search คำว่าหมอสมองครับ จะเจอผมเป็นชื่อแรกนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ